สวัสดีค่ะพี่น้องหลังจากที่ ต้มปลาแล้วเนาะค่ะ
ปลาก้อยปลา
มามาพี่น้อง มาเบิงบัดนี้ ว่าอีพ่อแหลม กับพี่กับน้องกินข้าวกับหยังได้หยังกินแหน่ จับปลามามีเมียลงต้มมามีเมียว่าเราสิได้กินหยังสิ พ่อสวัสดีค่ะ
เนี่ยเนี่ย
อ้าว คือว่าภาษาใดนอบัดนี้
ภาษาเขมร
อ่ะ ยัง
กินข้าวกินข้าว
แม่ยายโปนสวัสดีค่ะพ่อแดง แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บเอ้ย
ใส่ละแนวกินมีหยังแหน่
โอ้ต้มปลาไหล
ต้มปลา ก้อยปลาตำบักหุ่ง อ้าว
มา
อ้าว
ต้มเป็ดปักคอ
มันโทษเขามาหยังบัดนี้
เติมมะ
โอ้นี่ดอกคำคนอันเฮ็ดธุระ
คุณแม่แซ่บบ่ทางนั้นค่ะแซ่บบ่
ยังหวานนะจ๊ะ
แซ่บ
คุณแม่เจ้าของเจ้าของเจ้าของหน้าค่ะ เจ้าของ
บอกว่าท่านใดกับปุ่นข้าปาก
<laughs> จ้าจ้าเอาแซ่บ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  พี่น้องพุ่น
แต่เอาตอนนั้นนะ
ต้มต้มปลาไหลพุ่น
ใครมันจะเอาน่ะใคร
พุ่นนะ
ต้มปลาคอ เธอกินปลาแดกเว้ย
น้ำยากับปุ่น อะไรก็ยัง มึงฟังน้ำยากับปุ่น
เอา
มันเป็นตะยูแล้วล่ะ
ทางพี่
ยังเรียไป
เอโลสวัสดีค่ะ
จ้ากินข้าว
ครับ นี่เด้อหมอเด้อน้ำต้มน้ำต้มปลาคอ
อืมพี่น้องพี่พี่พี่ พี่พี่น้องเบิ่งละเอียดน้ำลายไหลน้ำเด้อพี่อะ
ต้มเป็ดต้มเป็ด
มามามาต้มยังเกาะ
ต้มเป็ดไปไหน เออเอาขึ้นรถนะ
โอ้ต้มต้มเป็ดเพิ่นว่า ตำบักหุ่งพี่น้อง ทางนี้ก้อยปลาพูนแซ่บคักพี่น้องเอ้ยมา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 
อะ
กับข้าวบ้านๆเท่าไหร่อยู่ทงอยู่ทาพี่น้อง
ทางปุ่นขาดน้ำ
พี่น้องทางไกลเบิ่งแล้วอย่าคิดฮอดบ้านเด้อ
คิดฮอดเฝ้าเมียโลดมา
เมียบ่ได้เพิ่นอยู่ต่างประเทศ
อืมบ่
เพิ่นอยู่ต่างประเทศ
กำลังเครื่องมาตัวแม่เอ้ย
ค่าโควิด พี่น้อง
จะบอกเขาตัวสิมาไหม
พุ่นบ่าวเอสดก้อยปลาพุ่นพี่น้อง
โอ้ยครับครับ
อืมอืม
จ้าครับพี่ครับ
อ่า บ่าวเอว่าสุดยอด นี่ล่ะทีมงานนี่พ่อแหลม บ่เรื่องแม่หนุ่ยบ่ลงฮอดตมค่ะพี่น้องบ่แม่นหยังเด้ ถ้าแม่หนุ่ยลงไปแล้วคือต้องจ้างแมคโคร มาดันขึ้น
เมถอนมาเมถอน
โอ้
อ้าว โย มีส่วนร่วมอยู่บ่
ยืนอยู่ฟังอยู่
ฮะ
ยืนเบิ่งอยู่ฟังให้อยู่
ยังเกาะยืนเบิ่งอยู่ฟังอยู่ว่าติพ่ออืม
กำลังใจเนาะ
อืม ใครกลัวยายหนุ่ยอยู่หรอวะ สิมีประโยชน์กว่าแม่หนุ่ยอยู่ตีนางนายโยนี่
ตัวขับแปรเนาะ
โอ้นายโยนี่คือได้ออกอากาศไปไกลแท้เนาะได้ไปต่างประเทศได้นี่โย
นะมีคนหักอยาก
<laughs> โอ้ยอาย บ่าวโยเพิ่นอาย
โย่สิได้ไปพุ่นแล้ว ไปเนี่ยจานนี่แม่น
ไปเกาหลีไป
กินมาแซ่บ
เยอรมอกเยอรมันไปสวีเดนพุ่นเด้นี่โยไปไกลเด้นี่
ก้อยปลายังหลานเด้อ
สองมื้อมานี่พ่อแหลมบ่ได้กินข้าวนำแม่หนุ่ยเลยพี่น้องเอ้ยเรากินข้าวทง บรรยากาศกินข้าวอยู่ทงอยู่ท่าพี่น้อง พี่ก้อยปลาทางพี่ยังอยู่เด้อพี่น้อง หลายอยู่ทางพี่
ก้อยปลาปลามันเน่านะ
พ่อแดงแซ่บบ่ค่ะ
แซ่บครับ
ปลาไหลมาป้าครับ
อืมแม่ยายจะพาพ่อแดงไปตัดผมเนี่ยเด้อ
จ้า
เจ้าอย่าพาเราอยู่แต่ทง <laughs> มาเอิ้นมาเอิ้นนี่พ่อแหลมไปน้ำเนี่ย
กินหาเรียนหาไปกินหน้าข่อยได้ไงแหลม
ฮะ
เห็นห้าบ่
เดือนหาจังไดกุมภาพวกหนูก็ได้ออกงานแล้วเนี่ย
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
เดือนหน้าปีนี้เฮ้ปีหน้า
ส่งสัญญาณที่ดีแล้วเด้แม่ยาย
เมษาเมษา เนาะ
เนี่ย
มันเริ่มผ่อนคลายแล้วแหม่เพิ่นว่า ประมาณปลายปลายปลายกุมภานะ ภาคอีสานเพิ่นเริ่มปลดล็อกแล้วค่ะ
เมื่อไปก้อยปลาตั้งนั้น
มันหนาวคือดอก
แม่น
ปลา
ฮ้อนเขาก็ ขึ้นไป
แบ่งแบ่งแบ่งจานตะแหลมแบ่งไปนี่นะ
แต่ประมาณกินยอดมันหัน
แต่ว่าสมุนไพรนี่
อันนี้ต้ม
ไม่ได้แซ่บ
พอพินเฮาค่ะ
ต้มคนละหม้อกิน
เจ้าของหน้าเพิ่น
ปลาไหลต้มปลาว่าเอาร่วมกัน บาท บาท โอ้ยนอนนั่น
กินข้าวหลายคนก็แซ่บล่ะพี่น้องเอ้ย
วัดไปนี่ย่างของมันแท้ด้วยยัยสูบแล้วแล้วท่านขึ้นบัน มาว่าได้ เมา
เอาหูเอาหูคนยังวะ
กินคือปลาจอมนี่แหมกินปลาร้าบ่
อืม กระเดียกกะมาฮือ
อืม อ้าวนางสามเธอมาหยัง
มาเอาปลา
เอาเพิ่นว่าสิขายอยู่บ่เพิ่นว่ามาเอาป่า
อ้าวผู้ใดว่าเอาผู้บ่มาซื้อปลาสัน
เอาแม่ถามว่าคือบ่มาถามเพิ่นว่าเพิ่นขายบ่
ขายบ่ขายเอาให้ในสองโล
เอา
ซื้อน้ำห้องซื้อน้ำห้อง
เนี่ย
แบ่งกันก่อน
ให้แบ่งกันก่อนเดี๋ยวพ่อเอาไปดอก
โอ้ย
โอ้ย <laughs> เดี๋ยวลูกสาวให้แม่เบิ่งคักๆดูคือเกิด
เจ้าของได้กำไรพอแห้งแล้วแหมให้ผู้อื่นเขาขายได้ไหม
ความ คือความมั่นใจคักแท้นี่
หัวจะสะ
มั่นใจคักบ่
หัวจะสาผมแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งลูกสาวแม่หนุ่ย
คันหัว
โอ
โทร้มาซื้อปลาอย่างดี
ย เดี๋ยวเพิ่นแบ่งกันก่อนเดี๋ยวพ่อเมียบ้านค่อยซื้อน้ำพ่อก็ได้ดอก
เออ
อืม แม่สอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาบ่กินข้าวน้ำหมูเพิ่นบ่แม่
บอบอกินอิ่มแล้ว
โอ้ยจังไดเขาว่าจังซั่น คั่วปลาจนว่าเมียยังว่าบ่กิน
ขายร่วมไปเลย ห้ามเรียก
ไม่นางขางมันยังแหลม ป่าร่วมสิมื้อนี้
พี่น้องเอ้ยตาแสบได้กินข้าวหลายๆค่ะ
ต้มมันคือเป็นตาแซ่บเป็นนี้ แซ่บ เอามา มานั่งนี่ จะต้มเอี้ยนนั่นแหละ ต้มจีก็เย็น
ต้มเอียนเพิ่นมา
อืม
ว่างกันวะ
ตัวน้อยเนาะ
ปลาทั่วบอกพี่ไก่มันไว้ไง
มันเป็นตะ
ลูกโดดลูกโดด
จ้ะ โอ้ยลูกโดดโดดปานนั้นก็บ่กล้าละแม่เอ้ย
เก็บจังหน่อยนะ
ปากสิบ่โปบ่
เจ้าน้ำมาอีกแม่แดง
ต้องไม่ลูกโดด
ไอ้สอนเราหมุนแง่บอกว่านั่งนี่ก็บ่นั่ง
อันต้ม ต้มใส่จานเนาะพ่อมันก็บ่ได้น้ำมันแล้ว
เออน้ำทำนี่ก็เอาละ
ไม่ไหว
ต้มปลาคอ
ต้มไหม
ต้องแนะนำยาของคุณไหม
ปาดมีแต่ตอนปลา
สมุนไพร
น้ำยาข้าวปุ่นเพิ่นแหม่
บ่เขามีหลายอยู่
หลายเลยหมอมันนี่
หมอเขาตั้งเอาเมื่อไหร่แม่เขาจงมาเอาซื้อดิ
มึงอาปากกว้าง
บ้านนี้หมอยั่งเหรอ
ส่งไปใส่ผู้นั้นละ
มองไปทางพุ่น
เออ
กินข้าวอยู่ทงอยู่ทาอีหลีเด้พี่น้อง
เขาว่าเผ็ดๆเนาะ
ว่าท่านได้เข้าบ้าน
เขาก็หลายอยู่
ไอ้มักตอนนี้ผม
นี่ตีนบ้านอีหลีพี่น้อง น่ะเห็นเฮียนแม่หนุ่ยอยู่นะ
เดินว่าหน้าหูขี้
<laughs> ฝากต้นพร้าวนั่นกับบ้านแม่หนุ่ยอยู่ค่ะ อันนั้นก็ธนาธกสอยู่หั่น เว้าเรื่องพ่อแหลมนั่นเราบ่มักดอกตอนเรามักแต่น้ำ แม่หนุ่ยเฮ็ดแนวกินได้หลายเราก็จม
ดีแม่งทั้งผิด เขากินปลาคำจ้ำ
อืม
น้ำกินเขาไปยังก็อ้าว กว้างๆนี่ต้องปาก
เอานี่ไปเอาเนี่ยครับเขาไหว
เสียงไปใส่
ผู้ใดผู้ใดอยากเห็นเจ้าของกดเบิ่งเด้อแม่เด้อ
ก้อยเด้อก้อยก้อยก้อยเงี้ย ไว้บ่บ่สูบสูบก็ตัวเป็นสันกว่า
ก้อยก้อยไปไปทั้งหมดนะโอ้ไปทั้งหมดทั้งหมด
ทั้งคนเป็นไงก้อย
ไปยืนไป
เพิ่นกินข้าวอยู่ค่ะ
ก็ไม่ตายเป็นไงเลย เลย
เรียกร้อนกระเทิงต้มปลา
อันนี้ รถเพิ่นมาปั่นจอกว่าซั่นพี่น้อง จักเพิ่นเอาไปไปไปเฮ็ดหยังแม่หนุ่ยก็บ่ฮู้จัก นี่ เวลารถมาปั่นจอก เอาจอกคือเพิ่นรับจ้างก็บ่จักเลยนี่ เอาจอกขึ้นจาก ผักตบมันหลาย มันเต็มสระอยู่เพิ่นเลยว่า รถมาปั่นจอกแม่หนุ่ยก็เลยย่างมาเบิ่ง เพราะว่าบ่เคยเห็น มันอาจจะมีปลาเด้พี่น้องอยู่น้ำจอกนี่น้ำหากจอกหากแหน่นี่ นี่ก็แปลงผักเพิ่นเนาะ นี่ผักสลัด ผักสลัด พาพี่น้องออกมาเบิ่งหัวเบิ่งสวนพี่น้อง ผักชี นี่ ผักชี ผักกาดขาว อันนี้คะน้าค่ะ คะน้า บ้านแพงนี่เพิ่นบ่ค่อยได้ซื้ออยากซื้อกินดอกพี่น้อง ปลาเพิ่นก็หาในน้ำผักเพิ่นก็ปลูกเอง รถเพิ่นมาปั่นจอก จักเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดหยังบุหรือเขาเจ้ามารับจ้างรื้อจอกรื้อแหนก็บ่รู้ แม่นุ่ยว่าสิไปถามเพิ่นแม่นุ่ยบ่มีทางไป แม่นุ่ยเลยได้ไล่ถ่ายแต่ทางหน้า อืม มีฮอดเป็ดน้อยบัดนี้ ลูกเป็ดคือตาฮักแท้ เหลืองอุ้ยหุ้ยอยู่นี่ พี่น้องเอ้ย นี่มีฮอดเป็ดน้อย ปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลา ในสระนั่นก็มีปลา อยู่แบบบ้านๆล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำบายดีค่ะ